มาเริ่มเล่นเกมกันเลย มอม้าสระอะ มออะมะ อยู่ไหนเอ่ย คอควายสระอะ คออะคะ อยู่ไหนเอ่ย ตอเต่าสระอะ ตออะตะ อยู่ไหนเอ่ย ยอยักษ์สระอะ ยออะยะ อยู่ไหนเอ่ย กอไก่สระอะ กออะกะ อยู่ไหนเอ่ย ดอเด็กสระอะ ดออะดะ อยู่ไหนเอ่ย บอใบไม้สระอะ บออะบะ อยู่ไหนเอ่ย วอแหวนสระอะ วออะวะ อยู่ไหนเอ่ย ฟอฟันสระอะ ฟออะฟะ อยู่ไหนเอ่ย ถอถุงสระอะ ถออะถะ อยู่ไหนเอ่ย ดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Learn and Song ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ